ตลอดเวลายาวนานที่เซียนโจได้เผชิญหน้ากับการทดสอบ เมฆหมอกอันมืดมิดปกคลุมจันทราอันสว่างใส ถูกผูกมัดด้วยความมืดบอดและถูกผลักเข้าไปในมารา และด้วยคมดาบนี้ แต่ทว่ายังไร้เรี่ยวแรงต่อต้านมารในใจ ฉันจะใช้คมดาบนี้เป็นดั่งจิตวิญญาณ เพื่อชำระล้างสิ่งที่อยู่ภายใน ไม่ควรค่าแก่การเอ่ยถึง สิ่งไร้ค่าใต้คมดาบ ไม่ว่าจะพยายามชำระล้างมากแค่ไหน หิมะที่หวนคืนคือสิ่งที่หลงเหลือจากอดีตก็จะกลับมา ช่างไร้พลัง ไม่อาจเหนี่ยวรั้ง ความเกลียดชังในอดีต ปล่อยให้แสงจันทร์ส่องสว่างหมื่นธารา ดังนั้นฉันจะกวัดแกว่งดาบไม่หยุดยั้งและไม่สิ้นสุด จนกว่าจะคว้าดวงดาราบนนภามาได้ นั่นเป็นคำสาบานที่จะไม่มีวันเสื่อมคลาย